สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ประกาศตัวเลขครับ เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ
เรียบร้อยครับผมที
เรียบร้อยครับผมทีพีเรียบร้อยนะฮะ
บี ครับผมใครบวกพิมพ์บวกให้หน่อยครับ ใครบวกพิมพ์บวกให้หน่อยครับผม
ใครบวกพิมพ์บวกครับ <laughs> ใครบวกพิมพ์บวกนะครับ ใครบวกพิมพ์บวกนะครับ พี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวเราไปดู ตัวเลขกันนะครับ ใครบวกพิมพ์บวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขประกาศกันนะครับ โอเค บวกกันไปคนละเท่าไหร่ครับวันนี้นะครับ นี่ ดี บี กันไปเรียบร้อยนะครับ สองไม้รวดนะครับ สนใจนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ข่าวก็จะประกาศเนาะโดยข่าวสำคัญเนี่ยก็คือ Core CPI นะครับ ทั้งเดือนชนเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าเอ่อของเป็นรายปีนะครับ ก็มีนะครับ โอเคนะนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะไปทิศทางไหนนะครับ ไปดูแบบรายปีก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ CPI รายปีนะครับ ถ้าเราดูสถิติย้อนหลังที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่กันยายนนะฮะ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะคงที่นะครับ ค่อนข้างจะคงที่นะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ออกมาที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะว่าหลายเดือนมากๆนะครับ ที่ออกตรงตาม ออกตรงตามคาดการณ์นะครับ มันเป็นผลลบต่อทองคำนะ ถ้าวันนี้ออกมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้ย่อบายแถวๆนี้เนาะ เพราะว่ากราฟเขาอาจจะแบบทิ้งตัวลงมานะครับ ประมาณ แปดร้อย จุดเนี่ยเป็นไปได้นะครับ แถวๆนี้นะครับ แปดร้อย ถึง พัน จุดเนี่ยเป็นไปได้นะครับ แล้วให้เราย่อบายกันแบบนี้นะครับ นะครับ แต่ในตอนนี้นะครับ ผมขอดูข่าวอื่นประกอบก่อนแล้วกันนะครับ ข่าวอื่นประกอบก่อน ของเดือนชนเดือนนะครับ เดือนต่อเดือนนะครับ ฝั่งเดือนต่อเดือนเนี่ย โอ้ ออกมาค่อนข้างคงที่แล้วก็ดีด้วยนะครับ แต่คาดการณ์ครั้งนี้เนี่ยออกมาตั้ง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจครับ <coughs> น่าสนใจว่าถ้าออกมาแบบนี้นะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะเกิดการย่อตัวที่แบบว่าลึกอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งมีจุดที่เรารอบายอยู่ข้างล่างนะครับ สองจุดที่รอรับไว้นะครับ แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนะครับที่ผ่านมานะ อย่างเช่นเมื่อวานนะครับ เนี่ยก็ไม่เป็นไปตามไปตามคาดการณ์นะครับ อย่างของเมื่อวานเนี่ย ดัชนีผู้ผลิตนะครับ ของเดือนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคาดการณ์เนี่ยออกมาตั้ง ศูนย์จุดสี่ นะครับ แต่ผลจริงออกมาเนี่ยที่จริง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตัวเลขเมื่อคืนนะครับ ผม ผมดูอยู่นะครับ เป็น ศูนย์จุดสองห้า แต่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ แต่เขาอยู่ๆวันนี้เขามาปรับตัวเลขใหม่เป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะฮะ สำหรับตรงนี้นะ สำหรับตรงนี้นะครับ ผมยังคงมองว่าฝั่งบายเนี่ยยังคงได้เปรียบนะครับ ในจุดนี้นะ ไปรอลุ้นแล้วกันว่า วันนี้จะออกมาหน้าไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมอะเชียร์ฝั่งขา buy นะครับ มีพี่ๆท่านไหนเชียร์ฝั่งไหนกันบ้างครับ ฝั่ง buy กดหนึ่งให้ผมหน่อยครับ หรือว่าฝั่ง sell กดสองให้ผมหน่อยครับ สำหรับตัวเลขคาดการณ์ของ CPI ในวันนี้นะ เอางี้ดีกว่า ผมถามแบบนี้ดีกว่า ใครเชียร์ให้เป็นไปตามคาดการณ์กดหนึ่งนะครับ หรือว่าเชียร์ให้น้อยกว่าคาดการณ์กดสอง อ่า ถามแบบนี้ดีกว่า จะได้ซาวเสียงพี่ๆในห้องกัน สองหกแปดเก้า นะครับ แต่แถวนี้เนาะ ไฮเดิมของเขานะครับ ส่วนไม้ล่างเนี่ย เดี๋ยวผมขอถือลุ้นเอาไว้ชนข่าวแล้วกันอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ที่ สองหกเก้าสี่ นะครับ ไม้ล่างนะครับ สำหรับใครที่จะเข้าตอนนี้นะครับ อืม เอส แอล ไว้ที่ สองหกแปดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ได้อยู่นะครับ ประมาณ ห้าร้อย จุดเนาะนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่ให้บายนะครับ ถ้าใครไม่เข้าเนี่ย คืออย่าบายตามแล้วนะครับ ถ้าขึ้นไปอีกอย่าบายตามแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะ นี่นะครับ บวกกันแล้ว ถ้าพี่ๆท่านไหนพอใจในกำไรกันก็สามารถปิดกันก่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้ของผมก็บวกมาอยู่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ชุดเล็ก ชุดเล็กนะครับ เดี๋ยวขอชนข่าวให้ชัวร์ๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเมื่อวานแป๊กกับข่าวไปก็ใจเสียนิดหน่อยนะ แต่ยังดีที่แก้ไม้กลับคืนมาได้นะครับ เมื่อวานแล้วก็ปิดทันนะฮะ อย่างที่บอกไปก็คือลงมา test demand ปุ๊บก็คือเด้งกลับในทันทีนะครับ นี่ชุดเมื่อวานนะฮะ ไหนเอ่ย ขอ ขอไปดูก่อน อ่า ตรงจุดนี้พอดีนะครับ นี่เขาตรงไหนวะตึ๊ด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 เดี๋ยวนะ ของเมื่อวานใช่ไหม อ่า แถวๆนี้ ถูกไหม แถวๆนี้นะครับ ที่เขาย่อลงมาตรงนี้ก็มาเด้งแถว demand นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็มาเด้ง demand ปุ๊บ ก็คือเด้งกลับขึ้นไปเลยนะครับ ในชุดนี้เนาะ นะฮะ ผมเลยวันนี้ผมเลยเข้ามาดูตั้งแต่เช้าเนี่ย ผมเลยมองย่อ buy น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ แล้วก็เขาปิดเป็นเขียวด้วยนะครับ โอ้ ยินดีด้วยนะครับ พี่วินะฮะ อ่า พี่เรืองชัยก็ปิดกันแล้วนะครับ โอเคครับ พี่ยินดีด้วยนะครับ บวกไปสองไม้แล้วนะครับ ใครปิดได้ปิดก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งไม่ต้องรอโค้ชก็ได้นะครับ เพราะว่ากำไรความพอใจกำไรของแต่ละคนหรือว่าพอร์ตของแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าพอใจในกำไรหรือว่าเอ่อพอใจในเอ่อพอร์ตแล้วเนี่ยก็ปิดกันก่อนได้เลยนะครับนะครับ ไม่ต้องรอโค้ชนะครับสองไม้นี้ถ้าเกิดว่าสองทุ่มครึ่งแล้วยังยังไม่ถึงเนี่ย ผมขอลุ้นชนข่าวไปเลยนะครับสองไม้นี้นะครับ วัดกันไปเลยนะฮะวัดกันไปเลย <laughs> นะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นไฮเดิมของเขาเนาะ สองหกแปดแปด นะครับ ช่วงนี้โค้ชดิวมีอะไรจะเสริมไหมครับ ในระหว่างที่รอข่าวอีกประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ
เอ่อในระหว่างนี้ตอนนี้ผมก็กำลังดูกราฟอยู่นะครับผมแล้วก็กำลังวิเคราะห์ในส่วนของเรื่องข่าวนะครับผมแต่เอ่อในส่วนของข่าวรอบเนี้ยผมมองว่านะถ้า ตัวเลขประกาศปุ๊บอะผมมองว่าเขาวิ่งตามข่าวทันทีเลย จะไม่เหมือนเอ่อช่วงข่าวที่ผ่านมานะครับผมที่ข่าวออกแล้วเขาจะวิ่งสวนข่าวไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมาตามข่าวนะครับ
อืม คิดเหมือนกันครับ คิดเหมือนกัน เราลุ้นกันนะครับพี่ๆนะฮะ ถ้าย่อมาอีกทีหนึ่งเนี่ยในห้านาทีนะครับ ถ้าย่อมาอีกทีหนึ่งจุดนี้ก็น่าบายนะครับ จุดนี้นะครับ สองหกแปดสี่เนี่ยนะครับ หน้าบาย อีกหมายหนึ่งนะ ถ้าเขาย่อมาแต่เขาถ้าไม่ย่อมาเนี่ยก็ปล่อยเลยตามเลยนะครับ ก่อนสองทุ่มครึ่งนะครับ เป็นไปได้ก็เดี๋ยวรอให้ข่าวประกาศก่อนก็ได้นะครับ โอ้ พี่ดาน่าก็บวกแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ พี่ดาน่านะฮะ เนี่ยเล่นสั้นแบบนี้นะครับ เก็บกำไรกันไปนะครับ <coughs> ขอดูภาพใหญ่
แล้วก็เอ่อสำหรับพี่ๆคนไหนที่เอ่องงในเรื่องของการตั้งตัว เอส แอล หน้าทุนนะครับผมก็สามารถตั้งได้นะพี่ๆเอ่อในส่วนของตัวไม้ สองหกแปดสี่จุดสี่สาม เนี่ย พอเราบวกกำไรมาแล้วนะครับผมก็เราสามารถมาตั้งตัวการหน้าทุนที่ สองหกแปดห้า กันได้นะพี่ อันนี้ก็จะเป็นการเอ่อตั้งตัว
ใช่
เอส แอล หน้าทุนนะครับ เพราะว่าถ้าราคามันย้อนกลับลงมายังไงเราก็ได้กำไรนะครับผมแต่ถ้าราคามันวิ่งขึ้นไปแตะ
นี่ดึงมาแบบนี้นะฮะ
ที พี เราก็ได้กำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่แล้วครับ อืม ถูก demand ของ เอ้ย ถูก supply ของ เอ็ม สิบห้า ดันลงมาอยู่นะครับ ในชุดนี้เนาะ นะฮะ รอครับ รอนะครับ ขอถือสองไม้นี้ไว้ลุ้น ชนข่าวดีกว่านะครับ สำหรับผมนะ แต่แล้วก็ยินดีกับพี่ๆที่ปิดออเดอร์ทำกำไรกันไปด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ชุดแรกเนาะนะฮะ ขอดื้อนิดนึง วันนี้โค้ชขอดื้อนิดนึงนะ <laughs> กำไรไม่ปิดนะครับ เนี่ยตรงนี้ buy ได้นะครับ buy ได้อยู่นะครับ buy ได้อยู่ เอส แอล ก็ สองหกแปดหนึ่ง สองหกเจ็ดเก้า แถวๆนี้นะครับ เอส แอล นะนะครับ ถ้าใครจะ buy เพิ่มนะครับ buy ได้นะครับนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเขามาชน เอ่อเขามาเด้ง demand หรือเปล่านะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ รอลุ้นกัน รอลุ้นกันอีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณอีกประมาณ แปด นาทีครับ แปดเก้า นาทีนะครับซัดอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ จุดนี้นะครับ ขอบายจุดนี้อีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ เอส แอล ผมเอาไว้ที่เดิมนะครับ นะครับ ที พี เนี่ยผมก็เอาไว้ที่ ไฮ เดิมนะครับ รวบปิดสองไม้ตรงจุดนี้นะครับ เอส แอล ผมไว้ที่เดิมนะครับ แต่แถว สองหกแปดหนึ่ง สองหกแปดศูนย์ สองหกเจ็ดเก้า อะไรประมาณนี้นะครับ เอาไว้ที่เดิมได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ไม้ที่สามนะครับ ไม้ที่สามเปิดแล้วนะครับ ขอลุ้นบายไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลุ้นฝั่งบายนะครับ
ราคาจุ่มลงมาสวยมากเลยนะครับโค้ชโอ๊บ
<laughs> ใช่ครับ มันเป็นจุดที่น่าบายเอามากๆนะฮะ
มีพี่ๆคนไหนเปิดตามเอ่อพิมพ์ตามให้หน่อยนะครับผม
โอเคครับ พี่ไม้ พี่โอ๊ตนะครับรอลุ้นกันนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะนิ่งๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ วิ่งร้อยสองร้อยจุดประมาณนี้นะครับบริหารพอร์ตกันด้วยนะครับ พี่ๆเวลาออกออเดอร์ตามนะครับ แปลกๆแล้ว โค้ชดิวแปลกๆแล้ว <laughs> จะชน เอส แอล เราหรือเปล่าเนี่ย
ได้ครับก็เดี๋ยว เรารอลุ้นแผนนี้ไปก่อนเพราะว่า ผมยังมองว่าเออมันยังไม่หลุดในโซนของเรานะครับผม
โอเคครับ <laughs> ไม่ใช่หมดแม็กนะครับพี่สันไม่ใช่หมดแม็กนะครับ Money Management นะฮะ <laughs> ดูครับ <coughs> จะรูดขึ้นไปอีกหรือไม่นะครับ อีก ห้า นาทีสุดท้ายนะครับพี่ๆนะครับ กับ ก่อนข่าวประกาศตัวเลขนะครับ ห้า นาทีสุดท้ายเราไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าว่าเขา ขยับไหมนะ เนี่ยนิ่งเลยนะครับ ยู เอส สามสิบ ก็นิ่งนะครับ นิ่งกริบนะฮะ ยู เอส ร้อยก็นิ่งนะครับ ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ ดี อี ก็นิ่งนะครับ น่าจะรอข่าวตัวเดียวกันนะครับ น่าจะรอข่าวชุดเดียวกันประกาศนะครับ บิตคอยน์บ้าง บิตคอยน์กันบ้าง หลายๆคนอาจจะรอบิตคอยน์กันอยู่นะครับ สำหรับ บิตคอยน์ โค้ชดิวมี มีแนวทางไหมครับ ในตอนนี้นะครับ
มีครับผม ในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยผมต้องบอกกันว่าเอ่อที่ราคาพฤติกรรมราคาของเขาเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือเกิดจาก volume ในการเข้าซื้อของเอ่อนักเทรดมือใหม่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของราคาที่เขาไปแตะช่วงที่แสนสามหมื่นเอ่อแสนสามพันนะครับผมก็เป็นในช่วงของ volume ของที่มีเอ่อนักเทรดรายใหม่นะครับผมเข้ามาเทรดนะครับผมก็ในส่วนของตรงเนี้ยผมมองว่านะเดี๋ยวเขาอาจจะลงย่อกลับไปเก็บที่แปดหมื่นเจ็ดอีกหนึ่งรอบนะผมแล้วค่อยดันขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะผมเพราะว่าในส่วนของตัว
อืม
Bitcoin เนี่ยผมต้องบอกกันว่าเออมันมีทั้งสองแพลตฟอร์มนะผมก็คือในส่วนของตัวตลาด Forex กับตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในส่วนของตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาจะต้องเออซื้อเก็บของแล้วก็ไปขายของในราคาที่แพงนะครับผมและจุดที่ผมมองไว้คือแปดหมื่นเจ็ดนะครับตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่กลับมาเก็บของกันอีกหนึ่งรอบนะครับ
อืมก็คือกรอบนี้ใช่ไหมครับกรอบแถวๆนี้ถูกไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
อืมมีโอกาสที่จะย่อลงมาอยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ถ้าให้ผมมองใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็ยังเป็นโซน sell อยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ สำหรับบิตคอยน์เนาะ โอเคกลับมาทองกันบ้างดีกว่านี่ครับเริ่มจะแบบปื๊ดปลาดปื๊ดปลาดแล้วนะครับ ลุ้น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 นะฮะอีกสามนาทีสุดท้ายนะครับสามนาทีสุดท้าย นะครับ
ขอให้ข่าวออกมาแดงนะครับผม
ในช่วงนี้ก็ <laughs> ใช่ใช่ระมัดระวังพอร์ตกันด้วยนะครับของพี่ๆนะครับถ้าจะเทรดตอนนี้เนาะหรือว่าถ้าใครพอร์ตเล็กหรือว่ายังไม่มั่นใจเอ่อในพอร์ตนะครับในจุดที่จะเข้าเนี่ยก็ รอก่อนก็ได้นะครับหลังข่าวออกนะครับ แต่ตอนนี้สามไม้นี้ผมขอถือชนข่าวแล้วกันนะครับ อีกแค่สี่ร้อยจุดเองเด้งไปเถอะนะฮะ <laughs> ห้าร้อยจุดสี่ร้อยห้าร้อยจุดนะครับประมาณโดยประมาณนะครับ สองนาทีสุดท้ายนะครับนี่เริ่มเบรกเริ่มแบบไม่ค่อยมี volume แล้วเหมือนจะรอนะรอก่อนอะไรอย่างงี้นี่ นะครับ สองนาทีนะฮะ ดูจากไหนนะครับนี่เนี่ยมีตัวเลขอยู่ข้างล่างนะครับแอปเนี้ยเขาดีตรงนี้นะครับ มีตัวเลขบอกหมดนะครับวางแผนจบครบจบที่นี่ที่เดียวนะฮะ <laughs>
ถือว่าครบครันนะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่เอ่อเทรดในตัว time frame สี่ชั่วโมงนะครับผมที่แบบเอ้ยแท่งเทียนเนี้ยมันจะจบเมื่อไหร่นะครับผมก็ถ้ามันใช้ เอ็กซ์ โอ เอช นะครับเขาจะบอกหมดเลยนะครับผมว่าแท่งเทียนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเอ่อ ไปแท่งใหม่อีกกี่นาทีนะครับผม
ใช่แล้วครับ สองหกแปดสามนะครับณตอนนี้สองหกแปดสี่นะครับที่อยู่กันณตอนนี้นะครับปัจจุบัน อีกประมาณหนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนข่าวประกาศนะครับ พี่สารวันนี้ใส่กางเกงสีอะไรครับพี่สีเขียวหรือสีแดงครับ <laughs> อ๋อวันนี้ใส่กางเกงแดงเลยครับลุ้นลงก่อนใช่ไหม ได้แต่แต่วันนี้ผมอยู่ฝั่งเขียวพี่ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะครับอีกประมาณ สี่สิบวิสุดท้ายนะครับกับตัวข่าวนะครับใจวิววิวเหมือนกันนะเนี่ยกลัวจะลงเหลือเกินนะฮะ <coughs>
โอเคครับก็เหลืออีกประมาณราวๆยี่สิบวินะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับพี่
ได้แล้วครับ มาครับลุ้นลุ้นลุ้นสิบวิสุดท้ายครับ สามสองหนึ่ง ศูนย์ประกาศตัวเลขครับเป็นยังไงฮะเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับที
ๆเรียบร้อยครับผมที
เรียบร้อยครับผมทีพีเรียบร้อยนะฮะ
บี ครับผมใครบวกพิมพ์บวกให้หน่อยครับใครบวกพิมพ์บวกให้หน่อยครับผม
ใครบวกพิมพ์บวกครับ <laughs> ใครบวกพิมพ์บวกนะครับใครบวกพิมพ์บวกนะครับพี่ๆทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูเอ่อ ตัวเลขกันนะครับ ใครบวกพิมพ์บวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขประกาศกันนะครับ โอเค บวกกันไปคนละเท่าไหร่ครับวันนี้นะครับ นี่ ดี พี กันไปเรียบร้อยนะครับ สองไม้รวดนะครับ ปิดไปเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็ร้อยหกสิบกว่าเหรียญนะครับ ตอนนี้ของผมนะครับ โอ้ นะฮะ ร้อยหกสิบกว่าเหรียญลุ้นอีกครับ ลุ้นอีกนะครับ ขยับไปได้ไหม ขอดูตัวเลขดีกว่านะครับ ตัวเลขประกาศออกมานะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นสี น่าจะเป็นสีแดงนะครับ น่าจะเป็นฝั่งแดงมากกว่านะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะ ที พี ผมแล้วนะครับ ที พี ที่สามนะครับ จะ ที พี ผมแล้วนะครับ โอ้ เว็บใช้อีกนะฮะ <laughs> เว็บล่มหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอดู time frame ใหญ่ๆก่อนนะครับ time frame ใหญ่ๆก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ๆท่านนะครับ ใครพอใจในกำไรปิดก่อนได้เลยนะครับ ใครที่ตั้ง ที พี เหมือนผมนะ พอใจในกำไรก็ปิดก่อนได้เลยนะครับ
แล้วก็ สำหรับพี่ๆคนไหนที่บวกกำไรกันไปเท่าไหร่พิมพ์เอ่อผลกำไรเป็นกำลังใจให้ทีมโค้ชกันสักนิดหนึ่งนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมเทรดสด
ใช่แล้วครับ นี่เป็นยังไงครับ มันๆกันแบบนี้นะฮะ <laughs> ตัวเลขเนี่ยไม่ เออเว็บล่มนะฮะ เว็บล่มอยู่ เราไปดูตัวเลขกันดีกว่า อย่างที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมฮะ ออกมานี่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ขอโอ้ <laughs> นะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ เป็นไปตามคาดนะครับ ว่าเขาน่าจะออกมาเท่าๆกับ ตัวคาดการณ์นะครับ โอ้ ยินดีด้วยนะครับ พี่อะไรเนี่ย ตัวเลขนะ พี่วิหรือเปล่านะครับ พี่หนึ่งแปดหกห้าสี่สี่นะครับ พี่วิหรือเปล่านะฮะ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นไปตามวิเคราะห์นะครับ ว่าเขาเนี่ยน่าจะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นักลงทุนนะครับ เขามาดูตรงนี้กันครับ นี่ เขาโฟกัสตรงนี้กันนะครับ ที่ เอ่อ ราคาผู้บริโภคนะครับ พอ ซี พี ไอ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ แล้วก็น้อยกว่าครั้งก่อนด้วยนะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปเทสข้างบนแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะไปถึงไหนนะครับ โอ้ยยินดีด้วยนะครับ พี่เรืองชัยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ นี่เรามารอลุ้นกันว่า เขาจะสามารถชนะไฮตรงนี้หรือไม่นะครับ เขาจะสามารถชนะไฮตรงนี้หรือไม่นะครับ พี่ๆเอาไปแคปโชว์ในห้อง เอ่อ พื้นฐานได้นะครับ หรือว่าเอาไปแคปในห้อง วี ไอ พี ได้นะครับ นะฮะ เรามาดูกันว่าชุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายของฝั่ง sell นะครับ ใน time frame เล็กๆนะครับ ว่าเขาจะชนะ high ตรงนี้หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ชนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาพิจารณา sell กันได้นะครับสำหรับจุดนี้เนาะนะครับ แต่ขอดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะเบรกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเลยแล้วกัน เพราะว่าเขามาจุ่มสองรอบแล้ว เขา เขาไม่ไปนะครับสำหรับไม้นี้นะ ออเดอร์นี้นะครับ ขอปิดเลยแล้วกันนะครับ ปิดทำกำไรก่อน ปิดไปอีก ร้อยยี่สิบแปด เหรียญนี่นะครับ โดยวันรวมวันนี้ก็ สองร้อย ประมาณ สองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ก็ถือว่าติดลบอีกนิดหน่อยนะครับ อีกนิดหน่อยนะฮะ โอเค ผมจะ sell นะครับ ผมจะ sell ตรงจุดนี้ เอส แอล สองหกเก้าแปด นะครับ sell นะครับ กดทันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับ sell นะครับ ออกไม้ sell อีกหนึ่งไม้นะครับ เอส แอล ก็ high เดิมของเขานะครับ สองหกเก้าสาม ก็ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอส แอล ที่ สองหกเก้าสาม นะครับ โอเค ไม้ที่สี่ของเรานะครับ เอาไว้บน บนนี้ดีกว่า สองหกเก้าสี่จุดห้า แล้วกันนะครับ สองหกเก้าสี่จุดห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที พี ก็เอาไว้ที่ สองหกแปดสี่ แล้วกันนะครับ สองหกแปดสี่ นะครับ อ่ะ มารอดูกันครับว่าที่จริงอ่ะ ถ้าพอร์ตใครใหญ่นะ เอส แอล ไว้ข้างบนก็ได้นะครับ เอส แอล ไว้ข้างบนนี้ก็ได้นะฮะ นี่ สองหกเก้าแปด สองหกเก้าเก้า อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าพอร์ตใครใหญ่นะ แต่ถ้าบริหารพอร์ตได้ก็โอเคนะครับ ผมแนะนำ เอส แอล จริงๆก็แถวนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมตั้งไว้เลยดีกว่า สองหกเก้าแปด นะครับ นี่ก็ประมาณ หนึ่งพัน จุดนะ สำหรับจุดนี้นะครับ ทำไมผมถึงให้ sell ตรงจุดนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับทำไมผมถึงให้ sell ตรงจุดนี้ แล้วก็ทำไมผมถึงให้ เอส แอล ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับ นี่ เพราะว่า supply ชุดนี้นะ เดี๋ยวขอเคลียร์ทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะลายตากันเนาะนะครับ เพราะว่า supply ชุดเนี้ยนะครับ เขายังไม่ได้ทดสอบเลยนะครับ เขายังไม่ได้ทดสอบเลย แล้วก็ผมตั้ง เอส แอล เนี่ยไว้เหนือ supply นี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคืนนี้นะครับ ราคาเขาขึ้นมา test จริงๆนะครับ ราคาเขาแบบนี้ขึ้นมา test ใช่ไหม แบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ย ถ้าขึ้นมา test จริงๆนะ ก็ sell ลงมาได้นะครับ เอส แอล ของเราก็วางไว้ที่ สองหกเก้าแปด นะครับ ผมรอจะอัดไม้หนักๆนะครับ ไม้ buy หนักๆนะไว้ข้างล่างนู่นนะครับ อย่างที่บอกไปอย่างที่เราวางแผนไว้กันแต่ตั้งแต่แรกนะครับอ่าโค้ชดิวมีอะไรฝากไหมครับ เดี๋ยวผมขอตีกรอบอ่าจุด buy ให้พี่ๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ
ได้เลยครับโค้ชโอ๊ปเอ่อในส่วนของเอ่อเทรดสดชนข่าวเป็นยังไงกันบ้างครับพี่พี่ <coughs> คือถ้าเราเอ่อวิเคราะห์ในส่วนของตัวข่าวได้เนี่ยแล้วเราบวกกับเรามีเทคนิคในการหาจุดเข้าออเดอร์นะครับผมก็คือเราสามารถสร้างกำไรกับตัวตลาดแห่งนี้ได้อย่างยั่งยืนเลยนะพี่ๆแล้วก็ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ เพิ่งเข้ามาอยู่ในห้อง วี ไอ พี ช่วงแรกๆนะครับผมก็อาจจะยังไม่คุ้นชินกับทางทีมโค้ชนะครับ หรือว่าเวลาที่ทีมโค้ชพูดเรื่องเทคนิคต่างๆไปอาจจะไม่เข้าใจนะผมก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่ได้เข้ามาอยู่ในห้อง วี ไอ พี แล้วนะผมก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเทรดสดเนี่ยทางทีมโค้ชของเราเนี่ยก็จะ บอกเทคนิคต่างๆให้กับทางพี่ๆนะครับผมก็ลองนำเอาไปปรับใช้ดูกันได้นะครับผม
โอเค ได้จุดรอ buy ให้พี่ๆกันแล้วนะครับ ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ